ทนายเดชาเห็นหลักฐานสำคัญลั่นความจริงการผ่าศพกับความจริงโซเชียลแตกต่างกัน หลังจากเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ทนายเดชา พร้อมด้วยทนายกฤษณะ ทนายความส่วนตัวของแม่แตงโม ที่ได้เดินทางไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อรับฟังผลการชันสูตรร่างแตงโม พร้อมตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงข้อเท็จจริง และตอบข้อสงสัยต่างๆ ยืนยันไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายร่างกาย รวมทั้งฟันก็ไม่ได้หัก ล่าสุดนั้นทางทนายเดชาได้เคลื่อนไหวล่าสุดผ่านทางเพจของตนเองอีกครั้ง เกี่ยวกับคดีของแตงโม เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ คดีน้องแตงโม ความจริงในสำนวนตำรวจ ความจริงในการผ่าศพ ความจริงในโซเชียลมันต่างกัน ผมได้เห็นพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนี้แล้วว่า เพียงพอนะครับในการเอาผิดคนร้ายได้ ขอให้มั่นใจ ส่วนโลกโซเชียลจะแสดงความคิดเห็นอย่างไร ก็เป็นเสรีภาพของท่านนะครับ ความจริงในศาลกับความจริงในโซเชียลต่างกัน ผมพูดได้แค่นี้ครับ นอกจากนี้ทนายเดชายังเผยอีกว่า เรียนพี่น้องสื่อมวลชน บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโม และได้มีการแสดงความคิดเห็นที่เป็นเท็จ หรือนำเสนอข้อมูลเท็จผ่านทางโซเชียล จะรับผิดชอบอย่างไรต่อสังคม นอกจากนี้ทนายเดชายังเผยอีกว่า ขณะนี้ได้ทำเรื่องขอเคลื่อนย้ายศพเป็นที่เรียบร้อย โดยคาดว่าจะเริ่มเคลื่อนย้ายภายในเย็นวันที่ 15 มีนาคม ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต พร้อมกันนี้ กรณีผ่าชันสูตรศพรอบ2 โดยมีหมอพรทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจะเข้ามามีส่วนร่วมในการชันสูตรครั้งนี้ ตามความต้องการของแม่แตงโม ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ